ก็คิดไว้เลยว่า ไม่เอาแล้ว
ตอนนั้นมันหนักถึงขนาดอยากเลิกการเป็นหมอลำเลย
ใช่ค่ะอยากไปทำอย่างอื่น คืออยากจะไปทำอาชีพอื่นเลย เพราะว่าเราออกมาไม่ถูกต้อง เราก็ต้องสู้กับสายตาคนหัวหน้าวงได้รับผลกระทบเอ้ยมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวก็ลงอีกตาบาปตรงนั้นอ่ะมันยังอยู่ในใจเราอยู่เรื่อยหนูว่าเขาดูแลหนูได้ แอนไม่ได้มีอะไรแอนเป็นแค่หมอลำอะที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนมารับเราได้ถ้าไม่ใช่เขา สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ
เราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำเน็ตไอดอลคนแรกของเมืองไทย
หนูว่ามันโชคดีมากๆแล้วหนูก็ดีใจค่ะกับฉายานี้แต่ว่าในณตอนนั้นมันเป็นช่วงที่โซเชียลมันเริ่มกำลังเริ่มที่จะมาตอนที่แอนอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์แอนย้ายมาที่ศิลปินภูไทยก็มีลำเรื่องสังทองรจนาซึ่งโชคดีมากๆที่พ่อวีรพงษ์เนี่ยเขามองเห็นว่าเราถนัดอะไรก็เลยแต่งลำเรื่องแล้วก็มีเพลงประกอบลำเรื่องซึ่งมันเป็นความถนัดของเราเพราะเราชอบร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หมอลำจ๋าอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้คนอ่ะรู้จักแอนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มแบบมีคนเอาเพลงไป cover ทำให้คนแบบอยากมาดูเราหน้าเวทีมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกคืนก็จะแน่นแน่นแบบแน่นจนถึงเช้าเลยในทุกคืนเลยค่ะ
15 ปีในวงการแล้วไวมาก
ค่ะเริ่มต้นมาจากเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็แม่เนี่ยร้องเพลงได้คุณพ่อเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยค่ะในช่วงเด็กๆก็จะมีโอกาสได้คลุกคลีอยู่กับวงหมอลำเพราะว่าคุณปู่ก็เคยมีวงหมอลำด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่า จะมาเป็นหมอลำ ก็เริ่มประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าเป็นรายการเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ารอบสักเท่าไหร่สะสมประสบการณ์ก็คือคุณพ่อเองก็ชอบแบบหาคาราโอเกะมาให้ร้องเรื่อยๆอะไรฝึกฝนมาก็ได้มีโอกาสมาอยู่คณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ก่อนค่ะอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นเข้ามาอยู่ โรงเรียนในช่วงมัธยมก็จะมีวงดนตรีอะไรเงี้ยวงดนตรีลูกทุ่งค่ะแล้วก็เป็นนักร้องนำของวงดนตรีลูกทุ่งด้วยก็เลยได้มีโอกาสไปประกวดร้องเพลงในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะก็เลยทำให้ได้มีแบบมีคนรู้จักบ้างมากขึ้นใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นจุดเริ่มต้นของการอยากเป็นหมอลำคืออยากส่งเสียงครอบครัว
ใช่ค่ะ
อยากส่งเสียน้อง
พอหลังจากที่ประกวดชิงช้าสวรรค์มาเสร็จเนี่ยก็เริ่มที่จะมีปัญหาครอบครัวกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แยกทางกันซึ่งค่าใช้จ่ายค่าเทอมทุกอย่าง จากที่เคย เป็นของคุณพ่อคุณแม่รับผิดชอบ พอเขาแยกทางกันมันก็เลยไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ก็เลยต้องกลายเป็นเราต้องเป็นเสาหลักของบ้านอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะเรียนจบม.6 อ่ะเราเคยไปกับหมอลำมาแล้วช่วงนึงเราเคยรู้ว่าตรงนั้นมันมีรายได้ ก็เลยลองดูค่ะลองกลับไปทำหมอลำดูอีกเผื่อว่าจะได้รายได้กลับมาก็สามารถพูดได้เลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่แอนไม่เคยคาดคิดว่ามันจะกลายมาเป็นอาชีพหลักเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแอนได้คือแอนไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำแอนชอบการร้องเพลงค่ะชอบร้องเพลงเพราะจะชอบฟังเพลงสตริงเพื่อชีวิตลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยไปแบบนี้ซะมากกว่า จนมาถึงวันหนึ่งที่มันเหมือนเป็นภาคบังคับที่ทำให้เราต้องได้มา อยู่กับคณะหมอลำแล้วต้องมาฝึกฝนต้องมาฟังเพลงหมอลำต้องมาอยู่นำเสียงหมอลำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบปรับตัวได้ยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็แปลกเหมือนกันค่ะเพราะว่า อยู่ดีๆ ก็รักอาชีพนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
เริ่มหลงรักมันตอนไหนจ๊ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยฉันยึดเป็นอาชีพตัวเองได้ละด้วยความรักไม่ใช่ความพยายามหรือจำเป็นอะไร
หนูว่าที่แรกมันไม่ได้เกิดมาจากความรักค่ะมันเกิดมาจากความอยากเอาชนะมากกว่าตอนที่หนูมาอยู่หมอลำอ่ะ ก็จะมีคอมเมนต์มีดราม่าอะไรเงี้ย ในยุคนั้นโซเชียลอาจจะไม่ค่อยเยอะค่ะแต่ว่าก็จะมีบ้างมีบางคนบ้างที่เขาเข้ามาพูดบอกว่าเสียงแบบนี้เป็นหมอลำไม่ได้หรอก หรือหมอลำเขาไม่ได้ร้องแบบออกแนวลูกทุ่งอะไรอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันจะไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครเสียงเหมือนกันมันไม่มีหลักสูตรตายตัวว่าการร้องหมอลำมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราเองก็สามารถที่จะร้องหมอลำในแบบของเราได้เหมือนกันอยากทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ ก็เลยเริ่มที่จะฝึกฝนมาเรื่อยๆค่ะฟังจากไม่เคยฟังก็ต้องฟังก็ร้องท่องทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเริ่มมาจากเพลงหมอลำก่อนไม่กล้าร้องเงี้ยก็ต้องร้องให้ร้องให้ผู้ใหญ่ฟังเรื่อยๆถ้ามีโอกาสพี่ๆแม่ๆที่วงเขาก็จะช่วยสอนด้วยค่ะ
มันมีครั้งหนึ่งพี่ไปอ่านสัมภาษณ์เก่ามามีดราม่าหนึ่งที่ทำให้เราเกือบเป็นซึมเศร้าเลยกับการที่โดนว่าเป็นหมอลำที่ชอบฉีกสัญญาอะไรประมาณเนี้ย
โตนห่าน ภาษาอีสานว่าโตนห่านหมอลำโตนห่านแรกๆมันก็ยากอะค่ะยากกับการที่ จริงๆแอนว่ามัน หนูก็แปลกเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนบุกเบิกอะไรมาก่อนเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็รวมถึงเรื่องของการย้ายวงปกตินะคะหมอลำเขาจะไม่ค่อยย้าย ก็จะอยู่แบบอยู่กันยาวนานอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยย้ายนอกจากว่าจะมีปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย 4-5 ปีก็ค่อยย้ายแต่ว่า ด้วยความที่เราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันจะย้ายไม่ได้ มันก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วอะเราก็ต้องย้ายไหมรู้สึกว่าเราไม่โอเคเราอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วเราเองก็เป็นเด็กไม่มีที่ปรึกษาไม่รู้ว่า สิ่งที่เราทำมันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจโดยที่ปุ๊บปับเลยตัดสินใจแล้วก็ อ่ะ ทำไม่ถูก ออกมากลางคันออกมากลางฤดูกาลโดยที่งานก็ยังเหลืออยู่ทำให้หัวหน้าวงได้รับผลกระทบทำให้หลายๆคนได้เดือดร้อนทำให้เจ้าภาพเขาก็รู้สึกแบบเขาไม่โอเคนะคือเจ้าของวงก็ต้องจ่ายค่าปรับอะค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเราอะไรเงี้ย เรา ได้ไปอยู่อีกคณะหนึ่งก็จริง แต่ตาบาปตรงนั้นอะมันยังอยู่ในใจเราอยู่เรื่อยอยู่เสมอเลยค่ะอยู่เสมอแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าเราออกมาไม่ถูกต้อง เราก็ต้องสู้กับสายตาคน กับคนที่ต่อให้เราขึ้นวงใหม่ก็ช่างแต่เราก็ต้องสู้กับสายตาคนที่เขาจะมามองเราแบบหน้าเวทียังไง สู้กับคำพูดของคนอื่นที่เขาจะมาพูดว่า เอ้ยมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวก็ลงอีกเดี๋ยวก็ลงไปอีกเดี๋ยวก็ออกไปอีกเชื่อเลยอยู่ได้ไม่นานหรอกอะไรเงี้ยก็คิดไว้เลยว่า ไม่เอาแล้ว
ตอนนั้นมันหนักถึงขนาดอยากจะยกเลิกเลิกการเป็นหมอลำอย่างนี้
ใช่ค่ะอยากไปทำอย่างอื่น คืออยากจะไปทำอาชีพอื่นเลย ค่ะแต่ก็ยังมีโอกาสตอนนั้นก็น่าจะเป็นพี่โจค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นคนที่โทรมาแล้วก็หนูก็เลยถามเขาก็เลยถามว่าแบบ ถ้าเกิดสมมติว่ารับหนูเข้าไปในวงมันจะยังไงอะไรเงี้ย แกก็เลยบอกว่าไม่แบบคืออย่าไปคิดมากคนเรา มันมีโอกาสเสมอแล้วพี่ก็จะเป็นคนนั้นที่จะให้โอกาสแอนเองอะไรเงี้ย โหเขาขี่ม้าขาวมาช่วยชีวิตหนูมาก มันทำให้หนูมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นมาแล้วก็เต็มที่กับพี่โจมากๆแล้วก็ชีวิตแอนก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ แฟนคลับ แบบยอมรับพี่โจก็มาเปิดมุมมองอีกมุมหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนได้รู้จักว่าอ๋อชีวิตหมอลำอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลยก็พาไปดูบ้านก็จะเห็นบ้านที่แบบเก่ามากอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยเรามีรายได้แล้วเพราะเราเป็นนางเอกอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆอ่ะเราโอ้โหหาเช้ากินค่ำแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องดราม่าต่างๆมันก็ทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง ได้รู้ว่า เราผิดจริงๆหนูว่าคนบางคนอาจจะไม่ค่อยโทษตัวเองสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยกล้าโทษแต่ว่าเราต้องยอมโทษเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับหรือแก้ไขตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ยอมรับมันให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันไม่ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มที่จะตั้งปณิธานตั้งใจกับตัวเองอีกแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าได้มีโอกาส เป็นกระบอกเสียงหรือว่าเราได้มาอยู่จุดที่มันประสบความสำเร็จนะถ้าสักวันหนึ่งนะถ้าเป็นไปได้ หนูจะพยายามแบบบอกน้องๆรุ่นหลังเลยว่าอย่าทำแบบนี้อะไรเงี้ยอย่าทำแบบหนูนะมีอะไรแบบ คุยกันได้ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณโอกาส จากหลายๆท่านด้วยที่ให้โอกาสหนูวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ บางทีมัน คือมันทำผิดครั้งเดียวมันอาจจะไม่ได้รับโอกาสก็ได้แต่ว่าหนูก็ยังเป็นคนที่โชคดีที่ยังได้รับโอกาสใหม่อยู่ หนูว่ามันคือที่สุดของหนูแล้วอะในคำว่าดราม่า พอหลังจากนี้มาหนูก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วค่ะ เพราะเราผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ ครอบครัวน้องชายแล้วก็มีน้องๆทีมงานเบื้องหลังที่แบบอยู่ด้วยกันแบบตอนนั้นคือแบบถ้าตื่นเช้ามาจะกินข้าวอะไรเงี้ยคือทุกคนจะต้องมานั่งล้อมวงกันไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่นั่งให้กำลังใจเฉยๆแบบว่าพอรู้ว่าเราแบบ มันจิตมันหัวใจมันไม่ไหวมันไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนั้นมันเหมือนพร้อมที่จะร้องไห้ได้ตลอดเวลาแต่เขาก็ยังแบบอยู่ข้างๆคอยนั่งคอยให้กำลังใจคอยพาแบบ พา เล่นกีตาร์ร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โดนคำสบประมาทมาเรื่อยๆค่ะมันก็มีมาตลอด มันก็ทำให้เราแบบอ่ะมาอีกแล้วเหรอโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอ มาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเจออะไรเงี้ยมันก็เป็น challenge เราตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็แบบชอบแบบมันกลายเป็นคนที่ต้องแบบอดทนแล้วก็เป็นคนที่ชอบท้าทายมันต้องเก่งอะอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่มีค่ะมันต้องทำไม่ได้อย่างเดียว
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราก้าวผ่านดราม่าได้อย่างหนึ่งพี่ว่ามีคู่ครองที่ดี
ค่ะพี่จริงๆอ่ะพี่บอยคือพี่ชายที่ในวงการเห็นกันตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แอนยังตัวเล็กๆยังแบบ16 17อะไรเงี้ยแอนก็เห็นพี่บอยแบบช่วงอายุแบบ20ต้นๆในช่วงที่แอนมีปัญหาดราม่าก่อนที่แอนจะย้ายไปอยู่ กับพี่โจเนี่ย ก็ยังทักมาแบบถามคอยให้กำลังใจ ซึ่งแอนก็แบบอ๋อก็ตอบแต่ก็ขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยค่ะ จนได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันในช่วงโควิดซึ่งทำให้ ก็รู้สึกได้พลังบวกอะไรจากพี่เขาเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัว ทำงานเก่งแล้วก็มีแบบแผนค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆกับการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือนกันหนูก็เป็นคนแบบนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบอย่างของเราอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้มีโอกาสมา เริ่มจากคู่จิ้นมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ก็ชอบการทำงานร่วมกันซึ่งพอมายืนคู่กันแล้วมันแบบ มันมีพลังเหมือนมันมีพลังอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า ใช่แหละมันคือที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูไม่รู้นะแต่หนูมีเซนส์อะไรตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามันเป็นไปได้มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มที่จะ
เปิดใจ
ใช่เปิดใจแฟนคลับก็เชียร์ด้วยหนูว่าเขาดูแลหนูได้ เพราะหนูเองก็ มันเหมือนเราตัวคนเดียวมาตลอดตั้งแต่ตอนที่พ่อกับแม่แยกกันเลยค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเจออะไรมาเยอะกับเส้นทางนี้ พี่เขาก็เหมือนกันพอเรามานั่งคุยกันมันชีวิตมันเหมือนกันค่ะมันเจออะไรมาเยอะเหมือนกันเจออุปสรรคเจอคนที่หลอกเราเจอคนที่หวังดีเจอคนที่ไม่หวังดีเหมือนกอดคอร้องไห้ด้วยกันเลยอะไรประมาณนั้นนะคะได้ก็เลยรู้สึกว่ามันคงไม่มีใครเข้าใจเราแล้วในตรงนี้แล้วอีกอย่างคือแอนก็รู้สึกว่าแอนไม่ได้มีอะไรแอนเป็นแค่หมอลำอะที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนมารับเราได้ถ้าไม่ใช่เขาเลยแต่เขาเป็นคนที่พี่รับได้ ในทุกๆอย่างที่แอนเป็น
นอกจากชีวิตเรานอกจากชีวิตคู่แล้วเรามีอีกอย่างหนึ่งคือลูกบุญธรรม
พอได้ทราบ เบื้องหลังเรื่องราวชีวิตของน้องด้วยอะ ว่าน้องลำบากนะเจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ อย่างพี่บอยอะวงใหญ่ดูแลคนทั้งเกือบ300กว่าชีวิตอย่างของแอนวงเล็กก็ตีไว้สัก30คนคือเหมือนเราดูแลกันมาตลอด บางคนรักเหมือนลูกบางคนรักเหมือนน้องอะไรเงี้ย คือเหมือนเราเลี้ยงเขามาตลอดแล้วทำไมเราถึงแบบจะเพิ่มอีกสัก2คนอ่ะมันจะเป็นไปไม่ได้มันไม่น่าจะเสียหายอะไรกว่าจะตัดสินใจได้ก็นานอยู่เหมือนกัน ทะเลาะกันอยู่เหมือนกันว่าใครจะเป็นคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีๆแอนก็โทรไปหาแม่แม่มาเลี้ยงน้องให้หน่อยได้ไหมแบบเดี๋ยวจะมีคนเอาเด็กมาให้เลี้ยงแม่ก็ยังไม่ได้เห็นไม่รู้อะไรเลยแต่แม่แบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงก่อนหน้านั้นเขาฝัน ว่าหนูเดินไปบอกเขาว่าหนูมีท้องฝันก่อนวันนึงที่เขาจะมาหาดิฝันก่อนวันนึงที่เขาจะมาหาแล้วก็บอกว่า แม่หนูมีลูกนะ เฮ้าไปมีลูกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่า เห็นเป็นแฝดค่ะมี2คนคือบ้านเรามันขาดรอยยิ้มขาดกำลังใจไปเพราะว่ายายพี่บอย เพิ่งเสียแล้วก็เขาก็รักของเขามากๆด้วยอะไรเงี้ยดูแลกันมาตั้งนานณวันหนึ่งที่เพิ่งแต่งงานไปแล้วกำลัง จะมีอะไรที่ดีแล้วที่ทำไมแบบยายถึงแบบไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่จากที่ครอบครัวแอนไม่ค่อยได้มีโอกาสมาอยู่ด้วยกันแอนไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ ก็ต้องมาอยู่กับแม่แล้วก็มาเข้าใจกันมากขึ้นอะค่ะครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมพ่อแอนก็อยากมาเจอหลานก็มาหาบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยมันคือมันอบอุ่นค่ะมันเติมเต็มมากๆก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่แบบเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ย
แล้วแผนที่จะมีลูกเป็นของตัวเองนะจ๊ะแบบนี้มันยังมีอยู่ไหมเอ่ย
ก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่จะไปรับน้องแฝดอะค่ะเหมือนเราคุยกันแล้วว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะเคยพยายามมาแล้วปีหนึ่งมันมีงานด้วยอะค่ะทำงานก่อนแล้วเราก็ มันเป็นงานที่หลายๆคนก็จะบอกว่าทำไมต้องแบบรีบทำงานทำไมต้อง ก็หนูรอวันนี้มาทั้งชีวิตเนี่ยค่ะ15ปีแอนอรดี นี่คือ15ปีแอนอรดีที่แอนอยู่ในวงการหมอลำแล้วก็ไม่นับก่อนหน้านี้มาอีกที่แอนพยายาม ทำทุกวันเนี้ย มันคือวันนี้เลยค่ะมันคือวันที่มีคนรู้จักมีคนจ้างมีคนให้โอกาสเนี่ยกว่าเราจะมีวันนี้เราก็เลยต้องเลือก โอกาสตรงนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยมีก็ได้ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ร่วม อยู่ข้างๆแอนมาโดยตลอดค่ะแฟนคลับ ว่าจะเป็นบ้าน AB ด้วยที่แบบคอยเป็น ลมใต้ปีกนะคะเป็นพลังให้กับแอนแล้วก็มีด้อมออริแอนเพิ่งมาเปิดใหม่แล้วก็รวมไปถึงแฟนหมอลำที่คอยดูการเติบโตการเจริญเติบโตของเราอยู่นะคะคอยให้กำลังใจอยู่ห่างซึ่งแอนก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคอยให้กำลังใจแอนอยู่แบบนี้นะคะอยากเชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้ามาดูหมอลำเยอะๆก็อยากให้รู้ว่า มันไม่ได้เชยมันดูได้มันเข้าถึงได้